พอรถผมอ่ะมันเป็นรถที่ว่าหัวคันเร่งมันตึง
ครับ
มันงัดอย่างเดียว
คือถ้าถ้าไม่ซ้อมมาก่อนคือจับจดนี้ยาก
ยาก
<laughs>
ส่วนมากผมอาจจะทำรถให้ตึงไว้ก่อนแล้วก็ค่อยขยับหาหาให้ตัวขี่
อืม
มันจะมันจะทำง่ายกว่าสไตล์ผมอ่ะ
สวัสดีครับผม เอสโมโต ไทยแลนด์ ครับ วันนี้ พี เอส อยู่ที่ขนอมนะครับ ถ้านึกถึงขนอมนึกถึงอะไรครับ ถ้าไม่ใช่ที่เที่ยว ถ้าเป็นเรื่องความแรงจะต้องนึกถึงที่นี่ครับ TRC ขนอม ถ้าพูดชื่อนี้นะครับ ทุกคนอาจจะร้องอ๋อแล้ว ถ้าใครเป็นแฟนคลับของ TRC ขนอม ไม่เกินเยอะๆครับ พี เอส อยู่ที่ร้านช่างโตย TRC ขนอม มีหมดครับ ลูกค้ามาจากทั่วสารทิศจริงๆ ทั้งอีสานเหนือออกตกมาครบหมดครับ ลูกค้าศรัทธาที่ไหนทำที่นั่น และหลายคนก็ศรัทธาที่นี่ พี่โตยรอเราอยู่ข้างในแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่โตยกันเลยดีกว่า วันนี้มีทีเด็ดรถสนามของพี่โตย แล้วก็เห็นบอกว่าเป็นของยูทูบเบอร์คนดังคนหนึ่งด้วย ไปหาพี่โตยกันเลยครับ พี่โตยรออยู่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ แม่เราไม่เจอกันในรอบ
ห้าปีบวก
ห้าปี ถ้าไม่รวมรอบที่เอสมากับกับน้องน้ำเนาะ
ครับ ใช่อันนั้นมา
อันนั้นมามาแป๊บแป๊บ
มาแบบมาผมใส่บ็อกเซอร์ผมก็
<laughs> พี่โตยยังไม่ได้ใส่เสื้อเลยวันนั้น
นั่นแหละจุดเริ่มต้นของผมถ้า
ครับผม
คนที่รู้จักผมจริงๆอ่ะผมแรกๆที่ออกในในโลกโซเชียลเนี่ย
ครับ
ผมจะใส่บ็อกเซอร์
พี่โตยถ้าเป็นคลิปรีวิวจริงๆเลย เอสเจอพี่โตยอะครับ
สายพาน open ผมก็พูด
สายพานโอเพ่น
เต็มปากเลยว่าไอ้ที่ผมรีวิวรถครั้งแรกก็จากเคส
ครับ ทำไมเป็นกระปก ต้องพูดอย่างนั้น <laughs> สร้างตัวครับผม
ใช่ครับ แต่ไปสร้างตัว สร้างตัวสร้างตัว
สร้างตัว มาเยือนอีกครั้งหนึ่ง ก็แบบมาแบบไม่ได้โทรหาพี่โตยด้วย
ครับ ใช่
มาแบบสไปซ์ <laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
แล้วตอนนั้น ดีผมไม่เซอร์ไพรส์กลับถ้าวันนี้บริษัทไม่ปิดอ่ะผมไม่อยู่นะ
<laughs> ใช่ไหม
อันนี้บริษัทปิดเฉย
ทีแรกมาผมก็เบอร์ว่าพี่โตยไปไหนร้านเปิดแต่ไม่เห็นคนไม่เยินเยอะยืดเยอะเลยครับ
ๆครับ
วันนี้พาเจ้าตัวเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ
ห้าสาม
ห้าสิบสาม คันนี้เป็นรถแข่งจ๋าเลย
ได้แข่ง
ของสำนัก
ตอน
TRC ขนอมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ของทีอาร์ซีไอ้คันเนี้ยเจ้าของเอามาเช็ค
ใครครับเจ้าของ
ไอ้น้องเบลอะน้องเบลไอ้น้องเบลอินดี้
เขาดังไหมฮะ
อินดี้น้องเบลอินดี้
รู้สึกว่าเขาขายช่องไปเลยเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ขายหรอกแต่เขาไม่ทำแล้วเขาเขาทิ้งทิ้งอะไรเขา อู่ไม่ค่อยกลับช่วงนี้
หยอก
เออเอาเอา
มาเจอเมื่อวานนะครับที่สนามของน้องเบลนะครับ น้องเบลอยู่ในช่วงที่ดูแลครอบครัวครับตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้โฟกัสที่ครอบครัวก่อน
ใช่โฟกัสที่ครอบครัว
พอลูกยังเล็ก
ใช่ครับ
ปุ๊บ อยู่จุดเดียวผมอะ
ว่าจริงๆก็เหลือแล้วพี่
ที่ ที่ที่ผมหายหายไปเพราะผมลูกยังเล็กเล็กมากด้วย ห้าหกเดือนก็เลยแต่ช่วงนี้เริ่มลูกเริ่มจะครบขวบเริ่มอะไรก็เริ่มกลับมา
ครับผม
โดยเนี่ยคันนี้ เขาเอามาเช็ค
ใช่
ผมก็จับทำรถแข่งเจ้าของก็เออ
ไม่ว่าอะไรเลย
ไม่ว่าอะไรผมบอกผมขอทำรถแข่งนะไอ้คันนี้
ครับ
เขาก็บอกเอาดิ คำเดียวสั้นๆ
ครับ
ผมก็ช่วงนั้นฟิวเซียน
<laughs> ซิวเซียน
ห่างหายมานานก็จัด
<laughs> จัดเลย
ครับ ก็ไปแข่งมาก็สองสนามแล้วก็มีที่ยืนสองสนาม
สองสนามสนามแรกเลยใช่ที่ไปสปีดเวย์วันนั้นแล้วเอสไม่ได้ไปไหม
ใช่อาจารย์เบิร์ต
จ่าเบิร์ต
อาจารย์เบิร์ต
ผมไม่ได้ไปครับ
คราวที่สอง
เข้าที่สอง
คราวที่สองมา
แล้วอีกสนามอะครับพี่โตย
อีกสามก็ฮานเอ่อพี่อ้วน
พี่อ้วน
เออมือใหม่ไปขี่ก็ ความเสี้ยนอะ
สนามไหนพี่
สนามเออสงขลาเหมือนกัน
สองสปีดเวย์ทั้งสองเลย
สนามสองเลย
เป็นยังไงพี่ ที่ยืน
ที่ยืนก็เข้ามาเวลาแบบที่หก
หก
วันนั้นตัวขี่ไม่เคยจับรถกับผมด้วย
อ๋อ
ตอนที่ผมเสี้ยนผมบอกเออเห็นน้องก็ขี่ได้ผมก็ไปขี่
ครับผม อยากไปก็ไป <laughs> เซียน
อยากไปก็ไป ไปซ้อมมาหน้างานแล้วมันเป็นรายการ ชิงไฟด้วย
ครับ
แล้วก็ น้องเขาก็ขี่ถือว่าถือฝีมือใช้ได้อะพารถไปได้พอรถผมอะมันเป็นรถที่ว่า
ครับผม
หัวคันเร่งมันตึง
ครับ
มันงัดอย่างเดียว
คือถ้าถ้าไม่ซ้อมมาก่อนคือจับจดนี้ยาก
ยาก เพราะส่วนมากผมอาจจะทำรถให้ตึงไว้ก่อนแล้วก็ค่อยขยับหาให้ตัวขี่
<laughs> อืม
มันจะมันจะทำง่ายกว่าสไตล์ผมอะ
แล้วคันนี้ไม่ได้ไล่เพื่อเบลหรอกไล่เพื่อแข่งเอามัน
ใช่ แล้วก็แข่งเอามันนั่นแหละเพราะว่าเจ้าของอ่ะเก้าสิบโลอย่าขี่เลยรุ่นเนี้ย
ครับผม <laughs> โอ้ต้องพูดถึงน้ำหนักนี้ผมโคตรเครียดเลยเจอน้องเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าทำไมพี่เอสอ้วนจังทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงพี่
ต้องต้องต้องมาเนี่ยหาโอกาสมาอยู่กับผมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเข้า
เห็นนะ
สนาม
สนามข้างหลังนี้เป็นสนามของพี่โตยนะฮะ
หอมแน่นอน ครับ
มอเตอร์คอร์สมอเตอร์คอร์สนี่สายซิ่งนี่กำลังทำอยู่
แต่คอร์ไว้เอา ใช่ไอ้นี้สายฝุ่น
เอาสายฝุ่นโทษทีฮะ
สายฝุ่นสายฝุ่น
เป็นบังลม
บังลมอย่างเดิมเอารถน้องๆเข้ามาดูแลในทีมงานให้ดูแลให้
ครับ เห็นปะเก็นไหมฮะเลี่ยมเลยโอเคไม่เป็นไร นี่ก็รับทำเหมือนกันทุกสไตล์เลย
ครับครับ ใช่ครับผมทางฝุ่นเด็กเว้นติปได้ทั้งหมด
โอ้โห
ตอบโจทย์ได้หมดบอกแล้วถ้าจะเน้นแรงอ่ะว่าทำให้ได้แต่ต้องทำใจเรื่องพังแต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยปล่อยแรงอ่ะผมจะเผื่อไว้ให้
ครับ ครับ
เพราะว่ารถที่ผมทำผมจะบอกทุกคนเลยนะทำไปขี่หนึ่งอาทิตย์
ครับ
ขี่เร็วอยู่แค่วันเดียวที่เหลือขี่ช้าหมดฟิลไว้ใช้งานหมด
อืม ใช่ ใช่ใช่สเต็ปยอดฮิตที่แบบใครมาเหนือสิงสิงเหนือเสือใต้มาหาพี่โตยเนี่ยจะต้อง request ขอเลยสเต็ปอะไรยอดนิยมสุด
ถ้าเป็นเวฟใช่ไหมเวฟร้อยห้า
เวฟร้อยยี่สิบห้าอ่ะ
ก็ห้าเก้าชักห้าหกชักห้า
สองสเต็ปนี้เลย
ครับแล้วก็มีหกชักแปด
หกหกชักแปด
มาก็บ้างอยู่
แล้วถ้าเป็นร้อยสิบล่ะพี่
ร้อยสิบนี้ก็มีห้าแปดชักห้า
ห้าแปดเลยเหรอฮะ
ห้าเจ็ดชักเดิมห้าสาม
ห้าสามนี้ยอดนิยม
ห้าสามจะเดินทุนน้อยๆ
ทุนน้อยๆกี่พันพี่ทุนน้อยๆทำกับพี่โตยแพงหรือเปล่าผมสะกิดถามหน่อย
วิ่งได้ ห้าพัน ห้าพัน
ห้าหกพัน
ในกรณีที่รถขี่ได้เดิมปกติ
พี่โตยไล่ให้ด้วยไหมครับทุกคันไหม
ไม่ ใช่ผมจบงาน
ผ่านมือพี่โตยทุกคันไหม
ทุกคัน
ทุกคัน
เพราะว่ารถอะถ้าเราทำไปแล้วไม่ได้จบมันก็กลายเป็นการันตีเราตัวตัวเราให้ไปในตัวเหมือนกัน
ครับ
เราก็เลยต้องเน้น
ไม่ปล่อย
เน้นไม่ปล่อย
ตามนี้ฮะท่านผู้ชมมาดูรถกันเลยดีกว่าพี่โตยคงคงจะพูดถึงของแต่งยากหน่อยอ้าวก็มีพอเล็กๆน้อยๆเพราะส่วนมากรถสนามก็จะเน้นที่
เอ อยาก
ระบบภายในเครื่องยนต์เป็นหลักใช่ไหมพี่
ใช่ภายในเครื่องยนต์ภายนอกก็ภายนอกก็ไม่มีมากโช้คก็เป็นพวก rebound ธรรมดา
อืมตัวตัวอะไรครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัว rebound ปรับของโอเคดี
โอเคดี
ครับผม
โอเคดีครับ
โอเคดี
ไม่เป็นไรเข้าสปอนเซอร์ได้ครับไม่มีโช้คแล้วตอนนี้
ครับ ล้อซูเปอร์เด็กสปอนเซอร์
ซุปเปอร์แดกครับ
สปอนเซอร์เลยให้ผมมาใช้
นี่ ครับเข้าได้เหมือนกันครับขอบล้อยักษ์ซ่าออกแล้ว
ครับผม ครับผม
คลิปนี้ขายของ
ใช่ขายของ
ครับผมยางเป็นไออาร์ซี
ไออาร์ซี
นะครับยางสนาม Is My Dust เลยครับคนขี่นี้ตัวเล็กแค่ไหนครับพี่โตย
ไอ ซี ไอดัด ตัวเล็กรวมทั้งรถทั้งคนรุ่นนี้มันร้อยยี่สิบห้าโล
ร้อยยี่สิบห้านี่รวมรถกับผมได้เลยนะเนี่ย
ผมคนเดียวป่ะ ผมคนเดียว
ผมคนเดียว
รถไม่เกี่ยว
รถไม่เกี่ยวพี่
เด็กก็เฉลี่ยก็ประมาณสี่กว่าสี่กว่าถึงห้าสิบ
อืมใครขี่คันนี้ครับ
ตอนนี้น้องเบล
เบลไม่ใช่อีกึนะ
ไม่ใช่น้องน้องเบลสุราษฎร์น้องเบล
เบลสุราษฎร์
ครับ
รถของเบล
แล้วก็เบล
เบลขี่
เบลขี่
แต่คนละเบล
ครับผม
ครับผม
แล้วก็มือใหม่ตอนนี้ผมจะเอาน้องน้องปูน้องปูเคยขี่ให้ผมเมื่อก่อนเป็นขี่แคมป์ทอเตอร์ผมก็จะเอามาฝึกอีก
อืมโอเคสองร้อยหนึ่งเมตรนะฮะ
ครับสองร้อยเมตร
สเตอร์เท่าไหร่ครับพี่
ครับผมตอนนี้รู้สึก
ผมถามหน่อย
สิบสาม
สิบสาม
สามห้า
สิบสามสามห้า
ครับผม
อันนี้เทียบไปวิ่งจริงไหมพี่
วิ่งจริง
อ่าน้องๆที่ดูอยู่นะครับถ้าใครดูอยู่ก็
แต่
ก็พี่โตยได้นะ
ก็ผมอะตอนนี้ข้อเสียคันนี้คือวิ่งสเตอร์ใหญ่ไม่ไปอยู่
ครับผม
ต้องเก็บอีกนิดนึง
อีกนิดเดียว
ครับผมให้วิ่งสเตอร์ใหญ่ได้เพราะคนอื่นเขาใช้สามหกสามเจ็ดกันอะ
อืม
ผมสามสี่สามห้านี่คือว่าเต็มที่จะตึงพอดีเป๊ะๆเลย
คงไม่คงไม่ยากสำหรับพี่โตยหรอก
ใช่เดี๋ยวไม่เก็บเดี๋ยวนั่นแหละเออเวลา
เวลา
เวลาเริ่มมานั่นแหละเพราะทางฝุ่นอะไรก็ทำให้น้องๆเขาเสร็จหมดแล้วยังเก็บรายละเอียดมันก็ไม่ไม่เยอะนะ
ครับ
แต่ช่วงที่ผมหายไปช่วงนั้นมันมีทางฝุ่นอยู่ขึ้นใหม่อยู่สามสี่ลำ
ใช่ไม่มีเวลาด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ครับผมแต่ก็ลูกค้าหน้าร้านอีก
โปรเจกต์ต่อไปสนามต่อไปความเสี่ยงต่อไปคันนี้จะไปลงที่ไหนครับ
ความเสี่ยงก็กมสิบแปด
กมสิบแปด
เร็วๆนี้ด้วยสนามรู้สึกว่าปลายเดือน
เร็วๆนี้ด้วย จะไปปล่อยความเสี่ยงที่นั่น
ใช่ครับผมไปแน่นอน
<laughs> เซียนรอแล้ว
ใช่แน่นอน เอาออกมาแล้ว
<laughs> ครับผมอ้าวพี่โตยมีอะไรอีกครับผมไปเรื่อยๆเลยนะไม่
แล้วก็มีท่อของ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่อเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ครับผม
อ่าท่อเป็นของ เคดีอาร์นะครับ
เคดีอาร์เค ดี อาร์
อ่ะ
ตั้งเต้
มาดูฝั่งนี้ก็น่าจะไล่ครับไล่เบามั้งไม่มี
ก็ ครับไฟเบาทั่วไปธรรมดาก็ขอดุมล้อก็เจาะ
เนี่ยครับรอๆเลย เมื่อก่อนเบลทำเป็นสเต็ปอะไรครับพี่โตย
เมื่อก่อนก็ห้าสามแต่เป็นห้าสามวิ่งทิปวิ่งดันโล
อืม
คันที่ว่าเคยเห็นในคลิปที่ว่าเข็มไม่ชี้ตีกับเข็มน้ำมันเนี่ยคันนี้
คันนี้เลยใช่ไหมฮะ
คันนี้เลยไอ้ไอ้ผู้ขี่ไอ้ตากล้องอ่ะหนักอยู่รู้สึก
ครับผมโอ้ต้องภูก็ตัวใหญ่นะ
เจ็ดสิบกว่าแปดสิบเจ็ดสิบกว่า
ครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่แต่ไม่ใหญ่เท่าผมต่อไปต่อไปครับ
ไม่ได้เลยครับผมแค่นี้
ดุมว่าเป็นดุมดุมเจาะนะครับ
ก็ผมง่ายๆง่ายๆ
ทั่วไปทั่วไป
ครับผมเอ่องบน้อยแต่ว่ามีโปรเจกต์ก็คือต้องใส่ arm มีเนียม
ครับ
เพราะ arm นี้ตอนนี้น้ำหนักมันเกินอยู่รถอ่ะเกินตอนแข่งอ่ะเกินสองโลบวกอยู่
อืม อันนี้ยังเป็นอาร์มเดิมนะฮะ
ครับผม arm เดิม
อ่ะแต่ก็มาดูทางนี้หน่อยยังยังได้ท่อโอเคไหม เดี๋ยวจัดท่อไปเลยนี่ครับฝั่งนี้ท่อเป็น เคดีอาร์
ทีเดีย
นะครับอันนี้ตรงลูกตรงรุ่นแน่นอน
น้องเต้ ครับสองรุ่น
ครับผม
แล้วก็ยังมีเนี่ยพี่เล็กนนท์
นี่
ส่งมาให้ test อยู่ยังไม่ได้
ครับ
test อยู่เนี่ย ของอะไรอาวุธลูกพี่ก็ส่งมาเพียบอยู่แต่ว่า
เพียบเลย
ยังไม่ได้เอามาลงมาไล่อยู่
คาดว่าจะเอาตัวนี้ใส่ตัวนี้ไหมพี่
เดี๋ยวลองไล่ดูตัวไหนดีใส่ตัวนั้นแหละเพราะว่าพี่ๆเขาก็
ลองไล่ดู
จะพัฒนาให้ไปเรื่อยปรับให้ไปเรื่อย
ครับผม ครับผม โอเคครับ ต่อไปพี่โตยผมต้องถามเครื่องแล้วแหละพี่ เครื่องก่อนเลย จบแล้วแหละ
เครื่องไม่มีอะไรล่างเดิม
ล่างเดิม
ใส่แค่หวีคัด
ครับ
แล้วก็ ลูกลูกก็ตามสูตรแคม
ตามสุด
วาล์วเดิม
ห้าสาม
ครับราถามหัวอะไรหัวลูกตามสูตรอัตราส่วนตามสูตรที่ไล่
วาล์วเดิม กล่องแล้วครับลูกพี่
กล่องนี้แบบคันนี้
remap
ครับผม
อันนี้เขากำหนดไหมครับ นี่เอ็นไม่ได้ไปสายสนามจริงๆนะกำหนด
กำหนดครับก็กำหนดมันจะมีแยกรุ่นกล่องเดิมกล่อง remap
รอบเหรอพี่
กล่องเปิด รอบไม่กำหนด
ไม่กำหนด
แล้วแต่ใครใส่ได้เท่าไหร่วิ่งได้เท่าไหร่
บอกได้ไหมครับพี่
แต่เนี้ย
ใช่
ทีนี้เปิดไม่เยอะเปิดหมื่นหมื่นสอง
คันนี้เปิดหมื่นสอง
หมื่นสอง
เดิมๆมันอยู่ที่เก้าพัน
ห้าเก้าพันห้าเก้าพันห้า
เก้าพันห้า พี่โตยก็รับจูนด้วยเนาะที่นี่
ใช่รับจูน
เป็นของ เอ พี ไอ
ได้ของเอ พี ไอ
ครับผม น้ำมันนะพี่
อี แปดห้า ครับคันนี้
อี แปดห้า
เพราะว่า อี แปดห้า มันบีบเอาอัดได้เยอะ
เวลาล่าสุดที่ดีที่สุดเลยพี่โตย อันดับที่สองแน่นอนคันนี้
แปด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 สองร้อยหนึ่งวันนั้นพื้นลื่นๆด้วยฝนตกตก แต่ว่ามันต้องดีกว่านี้
ครับผม สเต็ปแบบนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้านอกมาพี่โตยเท่าไหร่ได้พี่
ถ้าถ้ารถเดิมๆมาก็เสียหมื่นต้นๆ
หมื่นต้นๆเข็มไมล์มันจะตีเหมือนตัว
ครับครบหมดพร้อมขี่กลับบ้านเลย
F เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกคัน
การันตีนะ
ใช่กันดี
โอเคท่านผู้ชมการันตีนะ เข็มไมล์ตีเหมือนพี่เบลเลยนะ
เดี๋ยวพี่เบล
ถ้าไม่ตีตัว F ล่ะพี่
แล้วผมรถไม่ส่งง่ายเพราะ
อ๋อพี่โตยลองก่อนใช่
ใช่ผมลองก่อน
อ๋อไม่ธรรมดา
ผมลองก่อนผมลองก่อน
ไม่ธรรมดา
ลองเองด้วยเด็กมันไม่หลอกไม่ได้
ครับผมประมาณนี้พี่โตยขอฟังเสียงได้ไหมครับน้องขอฟังเสียงได้ไหมคันนี้
โอเค ได้ได้ครับ
สักฮิตนะพี่นะโหดไม่โหดไม่รู้แต่ตอนนี้โกรธเมีย <laughs> โอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องนะพี่ พี่ตัวเล่นเกมอยู่
ครับผม ดูดูดูความสมบูรณ์ทิ้งไว้นาน ตั้งแต่ไปสนามก็จอด
เสียงโหดนะ
ครับผมยังไอ้ท่อตอนนี้มันยังไม่น่าจะมีอีกตัวดังแต่อีกตัวพอดี
ทดทดลองเปรียบเทียบกันดูใช่ไหมพี่
ครับผมใช่
ตัวไหนดีก็ใช้ตัวนั้นเลย
ใช่ตัวนั้น
โอเค ประมาณนี้ครับ
เสียงเสียงเขาไม่เน้นเขาเอาเน้นเอาเวลาครับ
อ่ะใช่ไหม <laughs> ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนก็มี
ใช่ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> หมายถึงรถผม โอเคพี่โตยครับสุดท้ายแล้วแหละคงไม่มีอะไร
ครับ
พี่พี่โตยฝากช่องทางการติดต่อให้ท่านผู้ชมทั้งทางแฟนเพจแล้วก็
ครับผมก็
YouTube หน่อยครับพี่
ฝากติดตามผมได้ครับทาง Facebook แล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อต่อไปด้วยเราจะกลับมาห้าวอีก
ครับผม กลับมาห้าว
ห้าว
<laughs>
ช่วงนั้นโฟกัสที่ครอบครัวอยู่
โควิดด้วย
ที่หายไปใช่โควิดด้วย
โควิดด้วยโควิดเริ่มซาแล้วนะครับเริ่มคือเราต้องปรับตัวเพื่อกลับมาใช้ชีวิตให้มันใกล้ปกติให้ได้นะพี่เนาะ
ครับผม ใช่ครับ มันต้องอยู่ร่วมกับมันให้ได้ตอนนี้
อยู่ร่วมกับมันให้ได้
ระแวงระวัง
ระแวงระวัง
การจะตก
กาดอย่าตกครับ
ครับผม
<laughs> คนละกาดนะพี่
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ผอมนะแบบเนี้ย
ฮะ
ถ้าถ้าตั้งการแบบนี้เดี๋ยวก็ผอม
อ้าวใช่ไหมฮะ นี่คือคือเมียเตะพี่ต้องการเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวจะผอม
<laughs> ไปไหนมาไปซอยนรก <laughs> ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมอย่าลืมเข้าไปติดตาม Facebook ของพี่โตยนะครับทีอาร์ซี
ครับผม
ขนอมได้นะครับผู้ติดตามก็หลายแสนแล้วไปไกลมากนะฮะตอนนี้ แล้วก็ติดตามผลงานของพี่โตยทางสนามได้นะครับก็จะมีอัปเดตทาง Facebook ให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับ
เฟซบุ๊ก แล้วก็ YouTube หลายๆช่องแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะแชร์ลง Facebook
ได้ครับได้ครับพี่โตยขอบพระคุณมากครับพี่โตยสำหรับเวลาวันนี้ผมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับผมจะได้นำมา ครับผม ครับผม
เอสโมโตไทยแลนด์
ครับผม
ครับอยู่กับพี่โตย TRC ขนอมแล้วก็เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เบลอิเกอร์ รถแข่ง
เนี่ย
อย่าคิดเยอะ
จากถนนสู่สนามของแท้
ไปแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ